ตัวนี้เลยนะครับ 0.000 มิลลิแอมยังไม่ได้เสียบ supply ตอนนี้ผมเสียบ supply นะครับ เพื่อนๆจะต้องดูที่กระแสนะครับ นี่ครับช็อต 5 แอมป์นะครับ ผมจะเสียบใหม่ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าช็อตเต็มคือเมนบอร์ดช็อตแน่นอน เสียบค้างไว้เยอะที่ใส่ที่ผมได้ถอดเร็ว เพราะว่าถ้าเสียบค้างไว้เยอะ จะช็อตลุกลามไปใหญ่นะครับ ดูใหม่อีกครั้งนะครับ เสียบ 5 แอมป์นะครับ นี่ตรงนี้ครับ 3 โวลต์ 5 โวลต์ C 6.3 วัดโอห์มตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ไม่ต่ำนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1K โอห์มนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ไฟอะไรนะครับ แต่วัดไว้ก่อน ผมจะได้ scope งานได้ง่าย ๆ ครับ
500 MA นะวะ ว่าประมาณ1,200
กดเปิดเครื่อง สวิตช์ได้นะครับ มี USB tester ร้องด้วยครับ
500ถ้า500จะมี
on meter ไม่คีนะครับ โอเค ได้แล้วครับ USB tester นี่ครับ 0.013 นะครับ กระแส standby กดเปิดเครื่องนะครับ นะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาซ่อม notebook Lenovo ของคุณจิราวุฒิส่งมาจากอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ โดยอาการเปิดไม่ติด เปิดไม่ติดเป็นยังไงโมเดลอะไร เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ คุณจิราวุฒินะครับ วิธีการดูโมเดลโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ ดูด้านล่างเครื่องนะครับ เป็น Lenovo B40-80 อันดับแรกที่ผมเห็นเลยนะครับ ฝาครอบ DVD ไม่มีมานะครับ นี่ครับมาแบบนี้เลย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งสังเกตได้นะครับน็อตด้านล่างไม่มีมานะครับ อันนี้ครับนะครับ เลื่อนเปิดได้เลย เปิดได้เลยนะครับ ไม่มีฮาร์ดดิสก์มาด้วยนะครับ โอเค ไม่มีฮาร์ดดิสก์นะครับ อย่างเดียว โอเค ไม่ว่ากันไม่เป็นไรครับ เราซ่อมให้บอร์ดเปิดติดก่อน โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอาการเปิดไม่ติดเป็นยังไงนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้เลยนะครับ 0.000 มิลลิแอมป์ยังไม่ได้เสียบ supply ตอนนี้ผมเสียบ supply นะครับ เพื่อนๆจะต้องดูที่กระแสนะครับ นี่ครับช็อต 5 แอมป์นะครับ ผมจะเสียบใหม่ อันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าช็อตเต็มคือเมนบอร์ดช็อตแน่นอน เสียบค้างไว้เยอะที่ใส่ที่ผมได้ถอดเร็ว เพราะว่าถ้าเสียบค้างไว้เยอะ จะช็อตลุกลามไปใหญ่นะครับ ดูใหม่อีกครั้งนะครับ เสียบ 5 แอมป์นะครับ อย่างนี้ไม่ต้องเปิดนะครับช็อตแน่นอน โอเคเดี๋ยวผมจะเอาแบตเตอรี่ออกนะครับแล้วเปิดอีกทีหนึ่ง ลองเสียบ supply อีกทีหนึ่งว่ายังช็อตไหมนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกแล้วนะครับ เสียบ supply นี่ครับก็ยังช็อตนะครับไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับยังไม่เกี่ยวแบตเตอรี่ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่าอะไรเสียนะครับไปดูกันเลย ท่านผู้ชมครับคุณจิรวุฒินะครับผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เบื้องต้นผมได้ดึงผ้าเทปใส่ตรงนี้ออกก่อนครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มไล่วัดไฟนะครับว่า ชุดไหนโอห์มต่ำบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับคือเรา ให้กันไปเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับบางทีช่างก็ บอกไปก็อาจจะ ไม่ได้ว่าเก่งหรอกครับแต่ว่าเราให้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆบางทีบางท่านอาจจะซ่อมได้ด้วยตัวเองก็ได้แต่ผม ถ้าบางท่านคือความพยายามซ่อมเองได้ก็ดีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเราซ่อมเองไม่ได้เราก็ต้องใช้ช่างนะครับ โอเคนะครับ อย่าโม้เยอะนะครับดูประมาณนี้ผมวัดโอห์มนะครับไล่วัดโอห์มผมจะวัดจากคอย L แล้วกัน โอเคนะครับผมสันนิษฐานว่าตรงนี้น่าจะเป็น3โวลต์5โวลต์ส่วนมากเขาจะอยู่ถึงกันนะครับ นี่ตรงนี้ครับ3โวลต์5โวลต์ C 6.3 วัดโอห์มตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ไม่ต่ำนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1K โอห์มนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ไฟอะไรนะครับแต่วัดไว้ก่อน ผมจะได้สโคปงานได้ง่ายๆ 2.7K โอห์มนะครับ คอยตัวนี้เป็น 3.2K โอห์ม คอยตัวนี้ก็เป็น 9 โอห์ม 9K 10 โอห์มนะครับน่าจะเป็นไฟเลี้ยง CPU นะครับเขาก็ต่ำอยู่แล้วครับ ชุดนี้ครับ140 โอห์ม ชุดนี้ครับ 0.7 0.7 0.7 แม็กนะครับ โอเคทีนี้ไม่มีคอยต่ำคอยนี้ต่ำอยู่แล้วครับเพราะเป็นคอยเลี้ยง CPU ผมสันนิษฐานว่านะครับ ทีนี้ผมจะดูจากการสังเกตนะครับว่า คือ ช็อตหลังนี้ก็คือช็อตไฟหลักอยู่แล้วล่ะครับ คือผมสันนิษฐานไม่ต้องสันนิษฐานหรอกครับโดยถ้าคนที่ไล่วงจรบ่อยๆก็จะรู้ว่า ชุดที่แกะออกมาก็คือ ถ้าเป็นอาการ 5 แอมป์ก็จะเป็นหนักในช่วง ของ ลาย 19ลาย 19 ไฟหลักนะครับ ผมสันนิษฐานดูด้วยตาเลยครับดูด้วยตาเปล่าก่อนนะครับ ผมน่าจะเจอเลยนะครับตาเปล่า <laughs> ผมมองด้วยตาเปล่าผมเจอน่าจะเป็นตัวนี้นะครับนี่ครับตัวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองวัดก่อนว่าตัวนี้เสียจริงไหม สายตาผมแบบมองบอร์ดแล้วเนี่ยครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะ วัด ย่านไดโอดแล้วกันถ้าต่ำกว่า20 โอห์มเขาก็จะร้องนะครับ นี่ครับแน่นอนเลยครับทีนี้อ่ะผมจะวัดเฟสตัวบน ไม่ช็อตนะครับเฟสตัวล่าง เฟสตัวล่างช็อตไหม ไม่ช็อตนะครับแต่ตัวนี้ช็อตแน่นอนโอเคเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้ช็อตก็น่าจะเป็น ชุดชาร์จนะครับไฟชุดชาร์จเพราะ ใกล้มากเลยกับDC Jack เข้าไปก็นี่ชุดชาร์จครับแต่แปลกที่โอห์มเขาไม่ต่ำนะครับ ดูก่อนว่าต่ำไหมต่ำไหมนะครับ บางทีผมจิ้มมิเตอร์พลาด ไม่ต่ำนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็น แต่ต้องเป็นไฟอะไรสักชุดหนึ่งนะครับไม่แน่ใจนะครับ ชุดนี้โอเคเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวเสียออกแล้วลองดูกันว่าจะหายไหมคือบางทีอาการประมาณนี้ไม่ต้องใช้วงจรก็ได้แต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนหรือว่าคุณจิรวุฒิจะซ่อมด้วยตัวเองก็ หาไปจาก part board นี้ครับวงจร LA-B02092P Revision 3.0 นะครับรุ่นนี้น่าจะมีวงจรอยู่ครับ ตรงนี้ก็เป็น part board เหมือนกันนะครับ ทีนี้รอ part board ไป search หาวงจรได้โอเค เอาตัวเสียออกเปลี่ยนตัวดีเข้าไปใส่เดี๋ยวคุยยาวจะไม่ได้ปิดงานกันครับ คุณจิรวุฒินะครับกับท่านผู้ชมนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้ผมได้ recheck นะครับตอนนี้เมื่อกี้ผมก็ recheck ไปรอบนึงเดี๋ยวผมจะ recheck ให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับ ว่ายังมิเตอร์ยังร้องอีกไหมนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับไม่ร้องแล้วนะครับ 4 ลาย 19ทั่วไปก็ไม่น่าจะร้องแล้วนะครับมานี่ไม่ร้องแล้วครับเอาอีกตัวครับให้เพื่อนๆสบายใจ โอห์มไม่ต่ำแล้วไหนไหมครับ ถ้าร้องคือหมายถึงว่าร้องปิดยาวนะครับ เดี๋ยวร้องประมาณนี้ นะครับนี่คือช็อตเต็มโอเค เดี๋ยวผมจะเสียบไฟเลยแล้วกันนะครับ รวบรัดนะครับใช้ supply ตัวนี้นะครับตัวเดิมเลย เมื่อกี้เราเสียบเราจะขึ้น5 แอมป์นะครับ นี่ผมเสียบใหม่ดูนะครับ นี่ครับไม่5แอมป์แล้วนะครับกระแส standby จะอยู่ตรงนี้แล้ว 0.013 โอเคทีนี้ กระแส standby มาแล้วผมจะเสียบ USB tester เข้าไปด้วยเลย จะสั่ง on ผ่าน มิเตอร์เลยนะครับ สั่ง on ผ่านมิเตอร์เพราะเรายังไม่มี pair switch เดี๋ยวผม สั่ง on เลยนะครับกระแส standby 0.013 นะครับสั่ง on ผ่านมิเตอร์ ได้ไหม ตั้งย่านถูกว่า โอเค อ้าว on แล้วนะครับ 0.012 นะครับเขาน่าจะบูตวนก่อนไหมครับบูตวนนะครับหรือยังไง ไม่บูตวน on ใหม่นะครับสั่ง on ใหม่บางทีผมอาจจะ จิ้มไม่ถูกขาเขาผมไม่ได้ดูวงจรนะครับแต่รู้ว่าแพรสวิตช์เขาอยู่ตรงนี้ on ไม่ได้นะครับ on ได้ไหม on ไม่ได้นะครับ ยัง on ไม่ได้ on ไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาสวิตช์มา on เลยดีกว่า เสียบสวิตช์ถอดสวิตช์เลยนะคู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะถอดสวิตช์เลย ถอดไฟก่อนนะครับ บางทีผมทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปพร้อมๆกับ โอเคครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่สวิตช์กันก่อนแล้วลอง on ดูว่ามันได้ไหมนะครับบางทีมิเตอร์ผมมันจะไม่ผิดเพี้ยนไปก็ได้
จะมีตั้งแต่500ขึ้นไป
โอเค
600
โอเคนะครับ เสียบเลย นะครับ
500 MA แต่ว่า ก็ประมาณ1,100 1,200
กดเปิดเครื่องสวิตช์ได้นะครับ มี USB tester ร้องด้วยครับ
500
on มิเตอร์ไม่คีนะครับโอเค ได้แล้วครับ USB tester ร้องโอเคเดี๋ยวผมจะประกอบก่อนประกอบเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวประกอบกันนะครับทำความสะอาดกันก่อนครับ คุณจิราวุฒินะครับ กับท่านผู้ชมดูนะครับไปพร้อมๆกันคือผม ไปทำความสะอาดให้แล้วนะครับผมใช้ถังลมกับแปรงปัดฝุ่นนะครับ ทีนี้ผมได้เปลี่ยนแบตเตอรี่ RTC ให้ด้วยแบตเตอรี่ RTC หมดนะครับ ไม่หมดหรอกครับเหลือประมาณ2โวลต์กว่าๆผมก็เลยเปลี่ยนให้เลยนะครับรอบเดียวได้จบงาน โอเคเดี๋ยวเราจะลอง test ว่าขึ้นภาพไหมนะครับบางที USB tester อย่างเดียวก็เชื่อมไม่ได้หรอกครับ เสียบ supply นี่ครับ 0.013 นะครับกระแส standby กดเปิดเครื่องนะครับ ครับภาพมาแล้วนะครับเขาจะบูตวนหรือเปล่าไม่บูตวนนะครับนี่ภาพมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับว่า บูตวนนะครับ คือเขาไม่เจอตัวเก็บข้อมูลหรือว่าอะไรสักอย่าง โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันทั้งหมดแล้วก็ดูว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ โอเคครับ คุณจิราวุฒินะครับ กับท่านผู้ชมนะครับแต่ผมจะ เปิดเครื่องนะครับแล้วก็บูตจาก USB นะครับเพราะว่า USB ก็คือ Windows PE ของผมนะครับ ไปดูกันนะครับผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ เสียบ supply แล้วกระแส standby สูงขึ้นมาเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ 0.0 0.177 นะครับก็ ชาร์จแบตเตอรี่ด้วยสถานะชาร์จแบตเตอรี่เขาขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้บอกนะครับมีรอยบุ๋มอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับท่านลูกค้าถอดน็อตเองน่าจะใส่น็อตผิดตำแหน่งมานะครับมีบุ๋มอยู่ตรงนี้ นะครับ แต่ มันมีมาก่อนนะครับ ผมเห็นแล้วแต่ว่าผมก็ หาน็อตตัวสั้นๆใส่ให้ไปแล้วนะครับโอเคแต่ผมจะสั่งเปิดเครื่องนะครับแล้วก็บูตจาก แฟลชไดรฟ์นะครับ ฟังก์ชัน F12 นะครับ ครับฟังก์ชัน F12 บูตฮาร์ดดิสก์ลูกค้าไม่มีมานะครับตัวเก็บข้อมูลก็คือฮาร์ดดิสก์ โอเคผมบูตจาก SanDisk ก็คือแฟลชไดรฟ์ผมเอง เป็น มินินะครับ Windows Mini นี่ครับ มาแล้วครับ สักครู่ เครื่องท่านลูกค้าก็ถือว่าเร็วมากครับเป็น Core i7 นะครับ ก็เร็วพอสมควรครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าตัวเก็บข้อมูลของท่านลูกค้าเป็นแบบไหนแต่ของผม โดยปกติผมแนะนำให้ใช้แบบSSD นะครับ โอเคครับ boot PE คือผม boot PE เพื่อจะ test ว่าเครื่องของท่านลูกค้าใช้งานได้นะครับไม่ใช่ดับหน้าจอดับกับแบบ ยังไงดับวนนะครับอันนี้ใช้งานได้นะครับเมื่อเขาเจอ OS เนี่ยเขาจะ ไม่วนแล้วนะครับ แต่ผมจะตรวจเช็คให้นะครับตรวจเช็คเท่าที่ตรวจเช็คได้นะครับถ้าไม่มีตัวเก็บข้อมูลมามันจะตรวจเช็คยากหน่อยครับ ถึงทางร้านมีตัววินฮาร์ดดิสก์ที่มี Windows มันก็ยังวุ่นวายเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับใช้งานได้แล้วนะครับคุณจิราวุฒิกับท่านลูกค้านะครับกับ ท่านผู้ชมนะครับ ทับแพดก็ใช้ได้นะครับนี่ครับ คลิกซ้ายได้คลิกขวาได้ก็โอเคครับคีย์บอร์ดก็ได้อยู่นะครับ โอเคครับผม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับ หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับสามารถแอดไลน์ ID นะครับมีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปนะครับ สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้หรือแอดไลน์มาสอบถามกันนะครับบางทีตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจจะติดงานหน้าร้านนะครับ บางท่านผมตอบช้าด้วยนะครับต้องขอโทษนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ